ส่งให้น้องก้อยเพราะน้องก้อยเขาดูแลน้องหมา เพราะว่าเรามองคุณเบียร์ประโยคเนี่ยเป็นไอดอลคุณเบียร์ประโยควันวาเลนไทน์เนี่ยเขาซื้อกุหลาบให้ลูกสาว แล้วเราอะไม่มีลูกสาว ลูกสาวเราคือน้องหมาไนล่า แล้วน้องหมาอยู่กับแม่เขากับก้อย ก็เลยซื้อดอกไม้ไปให้ทั้งน้องก้อยแล้วก็ไนล่าครับ น้องก้อยเขาไม่ได้ว่าอะไรเขาแค่พิมพ์มาบอกว่าได้ส่งดอกไม้มาหรือเปล่า เพราะว่าผมไม่ได้เขียนชื่อ ว่าใคร ไม่ผมไม่ได้เขียนชื่อพี่ เขารู้เพราะว่าภาษาเขียนมันอาจจะเป็นภาษาแบบภาษาผมมั้ง
คือเราตั้งใจจะเซอร์ไพรส์เขาใช่ไหมคะ
ก็คือส่งไปให้ที่บ้านเฉยๆครับพี่เพราะปีที่แล้วไม่ได้ส่งให้ก้อยครับปีนี้ก็เลยส่งให้น้องผมสั่งหมาห้ามตายทุกวันเนี้ย สั่งไนล่าห้ามตายเด็ดขาดเอา
ทำไมเดี๋ยวไม่มีสายสัมพันธ์เหรอ
เพราะคุยกับก้อยเรื่องเดียวคือเรื่องหมา
อ่า
ถ้าหมาตายก็ไม่ได้คุยกันแล้ว ก็เลยทุกวันนี้เจอหมากระซิบตลอดมึงห้ามตายมึงห้ามตาย
อ่า
ผมไม่ได้คุยเรื่องอื่นเลยพี่กับน้องก้อยคุยแค่เรื่องน้องหมาอย่างเดียวเลยครับไม่เราพัฒนาแล้วพัฒนาปีนี้ช่อเดียวถ้าเป็นสมัยก่อนนะมี3ช่อ4ช่อมีแต่ปีนี้คือเน้นช่อใหญ่ช่อเดียวให้ก้อยกับหมาคือให้ก้อยกับหมาพี่เป็นแบบดอกกุหลาบสีชมพูพี่น่ารักน่ารักเราก็ยังไม่กล้าคิดพี่ว่าตอนนี้น้องเขาก็ได้ดีได้ดีไงน้องเขาก็สวยขึ้นงานเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ support น้องเขาไปเรื่อยๆดีกว่าครับพี่เราก็รักเขาเสมอเลยพี่แต่ว่าเราก็ support เขาอะทั้งชาติอะพี่
ตลอดไปเลย
ก็ support เขาเป็นคนดีอะเขาเป็นคนดีเราก็ไม่อยากแบบเสียกัลยาณมิตรไปอะ